สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้วันที่ 3 มกราคม 2569 เรามาอัปเดตสถานการณ์บริเวณชายแดนไทย กัมพูชากันแบบสดๆร้อนๆเลยครับล่าสุดต้องบอกว่ามีความเคลื่อนไหวหนักหน่วงอีกแล้ว โดยเฉพาะเรื่องชาวกัมพูชาจำนวน 70 คนที่ลักลอบข้ามแดนเข้ามาในประเทศไทย เพราะทนกับความยากลำบากหิวโซและอดอยากในประเทศตัวเองไม่ไหวสถานการณ์แบบนี้ทำให้ฝ่ายบริหารของกัมพูชา โดยเฉพาะฮุนเซนดูจะอึดอัดและกดดันอย่างเห็นได้ชัด ส่วนอีกจุดที่ยังคงตึงเครียดคือแนวรบเขาพระวิหาร ซึ่งกัมพูชายังคงมีการเคลื่อนย้ายกำลังพลและเสริมความแข็งแกร่งให้ หานอที่มั่นอย่างต่อเนื่องโดยข้อมูลนี้มาจากกองทัพภาคที่ 2 โดยตรงนอกจากนี้ฝั่งกัมพูชายังออกแถลงการอย่างเป็นทางการอ้างการยึดครองพื้นที่สำคัญของไทยถึง 4 จุดหลักได้แก่บ้านหนองจานหนองยายแก้วและบึงตะกวน พร้อมประกาศจะนำเรื่องนี้ไปฟ้องร้องในเวทีระหว่างประเทศแบบไม่เกรงใจใครขณะที่ทางฝั่งกองทัพเรือกัมพูชาก็ยอมถอย1ก้าวด้วยการรื้อเขื่อนออกอีกครั้งวันนี้ผมจะพาทุกท่านเจาะลึกทุกประเด็นเหล่านี้แบบละเอียดเริ่มกันเลยครับ มาดูสถานการณ์ชายแดนล่าสุดกันก่อนเลยครับวันนี้มีรายงานเสียงระเบิดดังกึกก้องบริเวณชายแดนกัมพูชา ซึ่งหลายคนสงสัยว่านี่อาจเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหรือไม่เพราะระยะเวลาเกิน 72 ชั่วโมงไปแล้ว แต่ยังไม่มีข้อมูลยืนยันชัดเจนว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ต้องรอติดตามกันต่อไปส่วนกองทัพภาคที่ 2 ได้สรุปภาพรวมสถานการณ์ตลอดทั้งวันโดยเฉพาะแนวรบเขาพระวิหารที่ยังคงมีความเคลื่อนไหวมากที่สุด เป็นการเคลื่อนกำลังระดับเล็กมีการอุดช่องทางขึ้นปราสาทที่ช่องบันไดหัก และในจุดอ่อนไหวอื่นๆ เราก็ยังคงเฝ้าระวังในระดับสูงสุดสรุป ภาพรวมทั้งวันของพื้นที่รับผิดชอบกองทัพภาคที่ 2 คือส่วนใหญ่ ยังสงบทั้งสองฝ่ายกำลังวางกำลัง และเตรียมความพร้อมตามปกติไม่พบการปะทะการใช้อาวุธ หรือการเสริมกำลังขนาดใหญ่ ไล่เรียงตามจังหวัดกันครับ เริ่มจากจังหวัดอุบลราชธานีบริเวณช่องบกและช่องอันมายังไม่มีที่มีในสำคัญส่วนจังหวัดสุรินทร์ซึ่งครอบคลุมช่องจอมช่องตะเคียนช่องระยีปราสาทคณาปราสาทตาควายช่องกลางและปราสาทตามระทมสถานการณ์ยังเรียบร้อยดีเช่นเดียวกับช่องสายตระกูลในจังหวัดบุรีรัมย์ที่ยังไม่มีอะไรผิดปกติแต่จุดที่ยังน่าจับตาที่สุดคือแนวรบเขาพระวิหารในจังหวัดศรีสะเกษ เราตรวจพบการเคลื่อนไหวชัดเจนของฝ่ายกัมพูชา กองทัพภาคที่ 2 รายงานว่าฝ่ายกัมพูชามีการเคลื่อนกำลังระดับเล็กอย่างชัดเจน โดยตรวจพบรถไถบรรทุกไม้และแผ่นปูนเคลื่อนไปยังช่องตาเท่าคาดว่าเป็นการซ่อมแซมหรือเสริมความแข็งแกร่งให้ฐานที่มั่นนอกจากนี้ยังพบรถกระบะสีดำ1คันส่งกำลังพลกัมพูชาประมาณ 8-10 นายบริเวณหน้าปราสาทเขาพระวิหารรวมถึงมีการเคลื่อนย้ายพลที่แบกกระสอบและสัมภาระจากโคปุระที่ 1 ลงไปทางช่องบันไดหักและยังพบรถพยาบาลอีก1คันเคลื่อนจากหน้าวัดแก้วสิทธิกุลขึ้นไปบนตัวปราสาทสถานการณ์นี้บ่งบอกชัดว่ากัมพูชากำลังเร่งซ่อมแซมและปรับปรุงฐานที่มั่นอ้อย ห้างจริงจังโดยเฉพาะจุดที่เราเคยโจมตีจนเสียหายหนักเพราะเขาพระวิหารเป็นจุดที่กัมพูชาไม่สามารถยอมเสียไปได้เด็ดขาด ส่วนพื้นที่อื่นๆเช่นเบอร์ภูมะเขือแนวช่องโดนเอาพรานยาวพรานหิน8ก้อนและช่องสังงำยังไม่มีที่น่ากังวลสรุปโดยรวมคือฝ่ายไทย ยังควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมั่นคงและรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนไว้ได้ดีกองทัพภาคที่2คาดการในระยะสั้นว่าสถานการณ์จะยังคงสงบแบบนี้ต่อไปแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังสูงในจุดอ่อนไหวและจุดยุทธศาสตร์สำคัญโดยเฉพาะแนวรบเขาพระวิหารที่ผมมองว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์หลักที่สุดในตอนนี้เพราะเนินสูงที่กัมพูชายังครองอยู่มีไม่มากนักนอกจากเนิน745ช่องบกแล้วก็คือเนินเขาพระวิหารนี่แหละที่เข ยายังยึดครองได้ จากผลการสู้รบรอบที่2ไทยเราสามารถควบคุมพื้นที่เพิ่มขึ้นจากเดิมรวมทั้งสิ้น 158.4 ตารางกิโลเมตรและยังมีคลิปจากฝั่งกัมพูชาที่เผยแพร่ออกมาแสดงถึงการเดินตรวจตระเวนใกล้รั้วลวดหนามฝั่งไทยหลังจากลงนามหยุดยิงแล้วซึ่งเหตุการณ์นั้นสงบเรียบร้อยดีไม่มีการปะทะมีเพียงการพูดคุยกันเล็กน้อยก่อนที่ฝ่ายไทยจะไล่ให้ถอยออกไปจากแนวรั้วแต่เราก็ยังต้องระวังอย่างมากเพราะอาจวนกลับมาเป็นรูปแบบเดิมคือการวางระเบิด หรือก่อกวนแนวหน้าทหารแนวหน้าของเรายังคงเฝ้าระวังและสังเกตการเคลื่อนไหวของกัมพูชาอย่างใกล้ชิดเพราะประสบการณ์บอกเราว่าไว้ใจเขาไม่ได้เด็ดขาด เปลี่ยนโซนมาที่ฝั่งกองทัพเรือกันบ้างครับล่าสุดมีรายงานน่าสนใจมากเพราะกัมพูชาส่งรถแบ็คโฮ2คันไปรื้อเขื่อนกั้นตะกอนอีกครั้งในพื้นที่บ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดตรงกับหลักกิโลเมตรที่73ฝั่งไทยก่อนหน้านี้กัมพูชาเคยสร้างเขื่อนยื่นลงทะเลทำให้ฝั่งเขามีพื้นที่บกเพิ่มขึ้น ส่วนฝั่งไทยถูกน้ำทะเลกัดเซาะหนักรอบที่แล้ว หลังปะทะรอบที่2เขารื้อออกเล็กน้อยใช้แมคโครแค่คันเดียวทำแค่2วันก็หยุดแต่รอบนี้กลับมาทำต่อแบบจริงจังใช้รถแบ็คโฮถึง2คันสงสัยว่ากองทัพเรือไทยไปกดดันหนักจนเขาต้องยอมถอย สถานการณ์จุดนี้ต้องรออัปเดตเพิ่มเติมแต่ดูเหมือนกัมพูชาจะหลาบจำเพราะเราเล่นหนักจนแนวรบตราดเกลื่อน ทั้งทหารและซากอุปกรณ์มาที่ประเด็นทางการทูตกันบ้างครับล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาใช้จังหวะช่วงหยุดยาวปีใหม่ของไทยออกแถลงการประท้วงอย่างเป็นทางการอ้างว่าไทยยึดครองพื้นที่ของเขาไปถึง4จังหวัด12จุดและเรียกร้องให้ไทยถอนกำลังทหารพร้อมยุทโธปกรณ์ออกจากพื้นที่เหล่านั้นโดยทันทีแถลงการนี้ระบุชัดเจนให้ไทยหยุดกิจกรรมทางทหารและการก่อสร้างทุกอย่างในพื้นที่พิพาทพื้นที่ที่กัมพูชาอ้างว่าถูกไทยยึดไอ ปมีดังนี้ครับ จังหวัดแรกคือบันเตียเมียนเจยซึ่งรวมหมู่บ้านพรายชานโชคชัยและบึงตะกวนหรือที่เรารู้จักกันในชื่อหนองจานหนองยายแก้วและบึงตะกวนเขาอ้างว่าไทยรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและบ้านเรือนของพลเรือนในจุดนี้อย่างชัดเจนจังหวัดที่2คือโพธิสัตว์ตรงกับแนวชายแดนตราดของเรารวมพื้นที่พลุกดำเขตพื้นที่งาช้างและด่านพรมแดนถาวรที่เราวางรั้วลวดหนามไปจังหวัดที่3คือพระวิหารรวมช่องอันม้าและพื้นที่ภูมะเขือ และจังหวัดสุดท้ายคืออุดรมีชัยครอบคลุมโอสมัตปราสาทคณาปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทม และพื้นที่โดยรอบ นี่เป็นครั้งแรกที่กัมพูชายอมรับอย่างเป็นทางการว่าพ่ายแพ้และเสียพื้นที่ให้ไทย ในการสู้รบรอบที่2ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยยอมรับเลยแต่ครั้งนี้ยอมรับตรงๆว่าไทยตีคืนแผ่นดินได้สำเร็จและกำลังนำเรื่องนี้ไปฟ้องทุกเวทีระหว่างประเทศข้อกล่าวหาหลักมี3ประการคือ ไทยละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศโดยใช้กำลังยึดครองและรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของพลเรือนซึ่งขัดต่อกฎบัตรสหประชาชาติและอนุสัญญาเจนีวา การกระทำของไทยขัดขวางกระบวนการปักปันเขตแดนโดยเฉพาะผลกระทบต่อคณะกรรมการชายแดนร่วม JBC ในช่วงหลักเขตแดนที่ 42 ถึง 47 และ 52 ถึง 59 ไทยพยายามเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่จริงเพื่อสร้างความได้เปรียบด้านเขตแดน จึงเรียกร้องให้ไทยหยุดกิจกรรมทางทหารและถอนกำลังพร้อมอุปกรณ์ทั้งหมดออกจากพื้นที่ที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์โดยทันที นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศสนับสนุนการแก้ไขข้อพิพาทตามสนธิสัญญาที่มีอยู่แถลงการนี้ถือว่าพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมาแต่สำหรับเราแล้วมันคือผลจากการเสียสละเลือดเนื้อของทหารไทยเพื่อทวงคืนผืนแผ่นดินไทยประท้วงกัมพูชามาแล้วกว่า 500 600 ครั้งในช่วง 40 ปีที่ถูกบุกรุกแต่เขาไม่เคยสนใจตอนนี้พอเราทวงคืนได้เขากลับรีบฟ้องโลกภายใน 4 วัน ส่วนโฆษกรัฐบาลกัมพูชาก่อนหน้านี้เคยบอกว่าการวางตู้คอนเทนเนอร์ลวดหนามหรือชักธงชาติไทยไม่ได้หมายถึงเส้นเขตแดนแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเปลี่ยนท่าทีเพราะโซเชียลมีเดียฝั่งกัมพูชาเดือดพล่านประชาชนเริ่มด่ารัฐบาลฮุนมาเน็ตหนักหลังเห็นภาพและคลิปชัดเจนที่ไม่ใช่ AI ทำให้ทางการกัมพูชาปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไปประชาชนเขมรเริ่มตาสว่างแล้วครับและยังมีอีกเรื่องที่ยืนยันชัดเจนว่ากัมพูชากำลังทรุดหนักจริงๆเพราะล่าสุดกองทัพเรือไทยได้จับกุมแรงงานกัมพูชา 67 คนที่ลักลอบข้ามแดนเข้ามา โดยส่วนใหญ่ให้เหตุผลว่าหนีความอดอยาก ขาดงานทำและเสี่ยงเข้ามาในไทยดีกว่าการจับกุมนี้เกิดจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือรวมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไทยในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีแบ่งเป็นผู้ชาย 35 คนผู้หญิง 25 คนและเด็ก 7 คนทั้งหมดยอมรับว่าลักลอบเข้ามาจากการสอบสวนพบว่าพวกเขาเผชิญความยากลำบากในการดำรงชีพขาดรายได้และไม่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้จึงตัดสินใจเสี่ยงภัยข้ามแดนเพื่อหางานทำและเอาชีวิตรอดสถานการณ์นี้สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างและการบริหารภายในกัมพูชาอย่างชัดเจนว่าทำไมประชาชนเกือบ 100 คนถึงตกอยู่ใน สภาพอดอยากและไร้ทางออกแบบนี้หลังจับกุมทางไทยได้ให้อาหารน้ำดื่มการปฐมพยาบาลและดำเนินการตามกฎหมายเพื่อผลักดันกลับประเทศต้นทางนี่คือหลักฐานว่าพอไทยปิดด่านจริงๆกัมพูชาก็ส่วนสถานการณ์อื่นที่น่าสนใจคือฝั่งกัมพูชากำลังฮือฮากับข่าวสหรัฐโจมตีเวเนซุเอลาซึ่งเป็นกระแสใหญ่ในโซเชียลเขมรตอนนี้เพราะเห็นภาพสหรัฐทิ้งระเบิดเมืองหลวงจับตัวผู้นำและพาออกนอกประเทศทันที ข่าวนี้กลบกระแสแถลงการพิพาทดินแดนกับไทยไปเลยเพราะคนเขมรสนใจเรื่องนี้มากแต่ผมยังมองว่าฝั่งกัมพูชาเก่งเรื่องปั่นกระแสข่าวอยู่ดีไม่ว่าจะ fake news ข่าวจริงหรือข่าวผสมเขาสามารถกระทุ้งออกมาได้แบบที่เราแทบตั้งรับไม่ทันต้องยอมรับในจุดนี้แต่เราก็ต้องรอฝั่งไทยตอบโต้แถลงการของกัมพูชาไม่ว่าจะโซนกองทัพภาคที่1ก องทัพภาคที่ 2 หรือกองทัพเรือ ซึ่งพื้นที่พิพาทส่วนใหญ่เป็นของไทยตามแผนที่ 1:50 น. 000 อยู่แล้ว ต้องรออัปเดตต่อไป ตอนนี้ไทยเรายังกุมความได้เปรียบแม้กัมพูชาจะเสริมกำลังปรับปรุงฐานที่มั่น และเติมเสบียงเรายังควบคุมสถานการณ์ได้ดีส่งกำลังใจให้พี่น้องทหารแนวหน้า และชาวไทยตามชายแดนทุกคนครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ถ้าชอบอัปเดตแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยเจอกันคลิปหน้าครับบาย